มีเต่าเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทรแล้วก็คนอยู่หลังเต่าเนี่ยจะอยู่10 คนก็รอด10 คนนอกจากนั้นก็คือน้ำจะท่วมโลกแล้วก็คนที่อยู่บนเต่านี่คือจะรอดเธอคิดดูว่าพวกเธอเนี่ยเป็นคนที่รอดในโลกนี้นะแต่พวกฉันนี่ตายหมดเลยดังนั้นคนที่อยู่ในโลกนี้ตายหมดเลยดังนั้นเขาจึงบอกว่าในยุคกลางกัปนี้จะมีเต่าตัวหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาแล้วคนที่อยู่บนหลังเต่านั้นจะเป็นผู้รอดชีวิตนะคะนอกจากนั้นน้ำจะท่วมโลกนะคะอันนี้ก็เลยได้สร้างเต่าขึ้นมาให้เป็นปรัชญาสอนธรรมว่าการรอดชีวิตของคนดีนั้นมีน้อยมากคนที่ล้มตายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนไม่ดีนั่นเองดังนั้นการเป็นคนดีกับการเป็นคนไม่ดีอันไหนน้อยกว่ากันคะ คนดีน้อยกว่านะคะคนดีน้อยกว่านะต่อมาจุดที่ 4เป็นทุกขกริยานี่ที่พระพุทธเจ้า เมื่อออกมาแล้วนะคะเมื่อออกมาแล้วเห็นไหม เมื่อออกมาแล้วจากบวชเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าเลือกหนทางเดียวเลยนะคะพระพุทธเจ้าเลือกหนทางเดียวเลยก็คืออดอาหารเพราะฤาษีหรือดาบสในสมัยแต่ก่อนนั้นเขาจะไม่กินอาหารเลยบางคนก็จะไม่ใส่เสื้อผ้าถอดล่อนจ้อนยืนอยู่ตากแดดบางคนก็ไม่กินอาหารบางคนก็ยืนขาเดียวบางคนก็ยืนตากแดดทั้งวันบางคนก็นอนกับน้ำบางคนก็นอนกับน้ำบางคนก็ตีลังกาถ้าไปอินเดียทุกวันนี้เราจะเห็นนะคะจะเห็นนักบวชทุกชนิดเลยที่กำลังบำเพ็ญตนเขาเรียกว่าโยคะบำเพ็ญนะคะแต่พระพุทธเจ้าเมื่อเห็นแล้วเลือกการอดอาหารในการบำเพ็ญตนในครั้งนั้นและพระพุทธเจ้าก็เลยถือพื้นที่ก็คือดงคสิริเมาเทนชื่อว่าภูเขาดงคสิรินะคะไปในปัจจุบันนะเราจะเห็นภูเขาลูกนั้นเป็นลูกเล็กๆนะคะที่พระพุทธเจ้าไปนั่งสมาธิและมีชาวพุทธทั่วโลกนี้เดินทางไปกราบไหว้มากมายเหลือเกินนะคะพระพุทธเจ้าใช้การบำเพ็ญอยู่ที่ดงคสิรินี้6 ปีโดยไม่รับประทานอาหารเลยนะคะ
อยู่ได้ไง
อันนี้ก็เลยเป็นปางที่บำเพ็ญทุกขกริยาบางคนมาถามบอกว่าพี่พราหมณ์
เข้าไปซื้อ ใครไม่ให้ซื้อ รอก่อน
ทำไมถึงสร้างพระพุทธรูปแบบนี้ท่านเป็นพยาธิเหรอนะเด็กน้องโป่งมาถามว่าพระนี้เป็นพยาธิเหรอคะทำไมถึงท้องเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้นะคะหรือไม่กินข้าวหรือเปล่าหรือเป็นโรคหรือเปล่าวะไม่ใช่เป็นการสร้างพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นเองนะคะหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเดินสายบำเพ็ญตนเป็นมัชฌิมาปฏิปทานะคะแล้วท่านก็มาบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่มีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ก็คือทุกคนจะต้องกินอาหารทานอาหารมีกำลังร่างกายเสร็จแล้วถึงมีกำลังในการบำเพ็ญต่อนั่นเองนะจุดต่อไป
ไปดูดิเป็นไง
เราจะเอาเพียง8จุดนะคะ จุดต่อไปเป็นจุดที่ห้า จุดที่ห้าอัครสาอรหันตสาวกนะอรหันตสาวกนะพี่พรามจะเลือกเอาแค่อรหันตสาวกรูปเดียวก็คือรูปสังกัจจายนะ สังกัจจายนะแปลว่าอะไรเอ่ย สังกัจจายนะแปลว่าอะไร สังกัจจายแปลว่าสี ทอง นะคะยนะนี่ก็คือเป็นผู้ที่มีทรัพย์มากท่านเกิดอยู่ในตระกูลมีทรัพย์มากนะพูดง่ายๆก็คือว่าเกิดอยู่ในตระกูลเศรษ